แมกนีเซียมประโยชน์เยอะกว่าที่คุณคิด วันนี้หมอเฟิร์นเอาประโยชน์จากงานวิจัยล้วนๆ เป็นงานวิจัยระดับใหญ่ด้วยนะ เอามาบอกคุณ ก่อนอื่นที่จะบอกอะก็คือแร่ธาตุตัวเนี้ยน่าตกใจตรงที่ตรงไหนรู้ไหม เป็นแร่ธาตุแห่งการชะลอวัย และสำคัญต่อร่างกายมาก ทั้งๆที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่น้อยมาก แต่คนส่วนใหญ่ผลสำรวจพบว่า คุณกำลังขาดแร่ธาตุตัวนี้อยู่ อาการมียังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันขาดหรือเปล่า อย่างวันนี้ที่หมอเฟิร์นเอางานวิจัยมาเล่าให้ฟังเนี่ย ง่ายๆเลยลองสำรวจตัวเองอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่นอนไม่หลับ เครียดสะสม ทำงานหนักอดนอน ปวดหัวบ่อยๆ ไม่ทราบสาเหตุ เอ๊ะ เป็นไมเกรนหรือเปล่า หรือว่าปวดท้องประจำเดือนบ่อย มีภาวะของโรคซึมเศร้า หรือแม้กระทั่ง ป่วย เสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรังอย่างความดันเบาหวานไขมันในอนาคต หรือบางคนบ่นว่า อายุพอๆกับเพื่อนเลย แต่ทำไมเพื่อนดูหน้าเด็กจัง ทำไมฉันดูไปไวกว่าเพื่อน คือหน้าแก่ผิวเหี่ยว ดูโทรมกว่าเพื่อน โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ วันนี้คุณจะได้รับคำตอบนั้น ซึ่งหมอเฟิร์นเคยไลฟ์ไปหนึ่งรอบละว่าประโยชน์ของแมกนีเซียมมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม วันนี้จะขอเอามาบอกคุณอีกสามข้อที่เป็นข้อเด็ดๆ และเหมาะกับคนที่รักสุขภาพสายชะลอสายชะลอวัยอย่างเรามากๆ ใครได้ยินชัดพิมพ์ชัดมาหน่อยคุณฟังจากที่ไหนพิมพ์ชื่อจังหวัดที่คุณอยู่มาก็ได้เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะอ่า YouTube ชัด Facebook ชัด วันนี้หมอเฟิร์นขึ้นข้อแรกเลยละกัน ข้อแรกจริงๆขึ้นงานวิจัยโชว์แล้วแหละว่ามีประโยชน์ยังไง ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยก็จะพอรู้ว่า ข้อแรกช่วยอะไรเนาะ อ่ะ ไม่ต้องตกใจที่ขึ้นข้อสี่เพราะต่อจากไลฟ์ที่แล้ว ไลฟ์ที่แล้วบอกไปแล้วสามข้อจากงานวิจัยวันนี้เลยขอมาต่อเป็น part ที่สองก็คือข้อที่สี่ ข้อนี้ หมอเฟิร์นชอบเป็นพิเศษมาก คือยอมยอมรับตามตรงเลยนะ ขนาดหมอเฟิร์นเนี่ย ยังหลงลืมที่จะใส่ใจในประโยชน์ของแร่ธาตุแมกนีเซียมเช่นกัน ถ้าไม่ได้มีโอกาสเขียนหนังสืออาหารเสริมสามัญประจำบ้านที่หลายคน ต้องการเนาะบอกว่าให้กินวิตามินตัวนี้ดีไหม กินเท่าไหร่ กิน มากเท่านี้จะปลอดภัยไหม หรือเป็นโรคนั้นโรคนี้อยู่ ต้องกินวิตามินตัวไหน หรือถ้าไม่อยากกินจากอาหารเสริมอยากใช้อาหารเป็นยา ต้องกินตัวไหนได้บ้าง หมอเฟิร์นก็เลยจัดให้เลย เขียนหนังสือให้สามร้อยกว่าหน้า มีวิตามินและแร่ธาตุและแร่ธาตุที่จำเป็นกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิด แล้วก็มีโรค ยอดฮิตในประเทศไทยอยู่ในนี้หมดเลย พอหมอเฟิร์นได้ทำหนังสือเล่มนี้แล้วไปหางานวิจัยเพิ่มเพื่อมา support ในการเขียนหนังสือ ก็ตกใจเหมือนกันนะว่า แร่ธาตุบางตัวเนี่ย มีผลต่อร่างกายขนาดนี้เลยเหรอ อย่างข้อเนี้ยที่ขึ้นมาก็คือแมกนีเซียม มีผลช่วย ต้านการอักเสบในร่างกายได้ ถ้าคุณเห็นภาษาอังกฤษ มันคือ plasma C-reactive protein เนาะ ถ้าใครมีเยอะเนี่ยแน่นอนว่า ร่างกายอักเสบ ซึ่งแมกนีเซียมเขาพบว่า อันนี้ไม่ใช่งานวิจัยเดียวนะคุณ เป็นการรวบรวมงานวิจัยมาถึง สิบเอ็ด ฉบับที่บอกว่าการ รับประทานแมกนีเซียมเสริมหรือกินแมกนีเซียมเสริมเนี่ยช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ ซึ่งคนที่มีร่างกายอักเสบเรื้อรังอย่างพวกคนที่อดนอนทำงานหนักๆเครียดสะสมหรือที่มักพบบ่อยเลยนะ พบมากๆเลยก็คือคนที่ป่วย ปวดเมื่อยไม่ทราบสาเหตุ หรือปวดกำลังเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจไขมัน หรือภาวะอ้วนลงพุงอย่างเงี้ย ให้รู้ไว้เลยว่าร่างกายของคุณไม่ได้เพิ่งมาป่วยตอนนี้หรือไม่ได้เพิ่งมาอักเสบเมื่อวานหรือเดือนที่แล้ว คุณผ่านการอักเสบแบบเนี้ยอักเสบอักเสบอักเสบ เป็นปีๆนะกว่าจะแสดงออกมาเป็นโรคเรื้อรัง กว่าจะแสดงอาการออกมาเนี่ยคุณป่วยมานานแล้ว ซึ่ง ผลสำรวจเขาพบว่าเพียงแค่คุณกินแมกนีเซียมเสริมเนี่ยช่วยลดอาการอักเสบเหล่านี้ได้ นั่นก็หมายความว่าอะไร สายรักสุขภาพสายชะลอวัยอย่างเรายิ่งชอบเลย เพราะอะไร เพราะเวลาเรากินอาหารหรืออาหารเสริมไม่ว่าตัวใดก็ตามนะ ที่เขาบอกสรรพคุณไว้ว่า ช่วยลดการอักเสบหรือช่วยต้านการอักเสบนะ เท่ากับ จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเสื่อมช้าแก่ช้านั่นเอง เราก็เลยรักข้อนี้เป็นพิเศษ พอร่างกายเสื่อมช้าแก่ช้าก็หมายความว่าเราจะมีหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันนั่นเอง ใคร get ข้อนี้พิมพ์ get มาเร็ว แล้วอย่างคนที่กำลังเสี่ยงที่ จะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆ ที่บอกว่าตัวว่าโอเคยาที่ฉันกินอยู่เนี่ยสามารถกินแมกนีเซียมเสริมได้ไหมอ่าอย่าอย่าไปกินซีซัวคนเดียวนะ เพราะแมกนีเซียมไม่ใช่ยารักษาโรคที่คุณเป็นนะ ถ้าคุณมี condition health condition อย่างพวกโรคต่างๆ ให้ไปหาหมอถามหมอประจำตัวเลยว่ากินตัวนี้ควบคู่กับยาที่คุณหมอจ่ายได้ไหม อันนี้ก็จะปลอดภัยและ safe กับคุณที่สุดเนาะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาฟังคุณวีรานาเนาะ บอกคุณวีรานาหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูจากสุโขทัยสวัสดีค่ะอยู่ใกล้กันเนาะหมอเฟิร์นก็อยู่เชียงรายภาคเหนือนี่เองอ่าก็เคยผ่านๆไปทางจังหวัดนี้เหมือนกัน โอเค ดังนั้นสรุปข้อนี้เลยนะ แมกนีเซียมจึงจัดเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ช่วย ชะลอวัยให้ร่างกายเราเสื่อมช้าแก่ช้าพูดง่ายๆคือ ถ้าคุณไม่ขาดแร่ธาตุตัวเนี้ย คุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีหน้าเด็กกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน สรุปให้ง่ายๆอย่างนี้เลยเข้าใจง่ายมากๆนะใคร get พิมพ์ get มาให้ชื่นใจหน่อยเร็วข้อนี้คือขึ้นมาให้ข้อแรกเลยเพราะหมอเฟิร์นก็ชอบเป็นพิเศษพอได้เขียนหนังสือเล่มนี้เนาะก็ได้มีโอกาสรู้ว่าเออสำคัญมากๆแล้วก็มาสำรวจตัวเองว่ามีอาการเหล่านี้หรือไม่ถ้ามีก็โอเคลอง ไปหาดูซิว่าหารอบตัวของหมอเฟิร์นเนี่ยมีตัวไหนที่ มันมีแมกนีเซียมเสริมบ้างแล้วก็มากินเสริมถ้ากินแล้วอาการเหล่านี้ไม่ดีขึ้นโอเค ลองไปดูอาหารเสริมตามท้องตลาดซิว่า ตัวไหนที่แบรนด์ไหนที่เป็นออร์แกนิกหรือแบรนด์ไหนที่ใส่แมกนีเซียมในรูปแบบที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ดีบ้างก็เอามากินได้แล้วในขนาดเท่าไหร่ถ้าใครอยากรู้ก็เปิดดูในหนังสือเล่มที่หมอเฟิร์นเขียนไว้ก็ได้เนี่ยก็บอกหมดเลยว่าต้องกินโดสเท่าไหร่กินจากอาหารไหนเนาะตอนนี้โอ้โหเหลือไม่กี่เล่มมากๆละ ถ้าใครสนใจก็พิมพ์หนังสือเนาะเดี๋ยวให้ราคาพิเศษบอกว่ามาจากไลฟ์ ไม่บอกราคาละกันบอกแค่ราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทมีสามร้อยกว่าหน้า แต่ถ้าใคร ซี เอฟ จากไลฟ์ก็ ประหยัดขึ้นเยอะเลยโอเคมาข้อถัดไปเลยละกัน ข้อถัดไปข้อนี้หมอเฟิร์นเคยมีปัญหาอยู่ สมัยที่ เครียดสะสมเพราะว่า เรียนแทบจะเจ็ดวันแล้วก็โอ้โหสอบแทบจะทุกสัปดาห์เครียดมากแล้วก็เป็นคนติดบ้านไงแล้ว ต้องอยู่มหาลัยไม่ได้ค่อยได้กลับบ้านก็เครียดมากแล้วเลยเกิดปัญหาเหล่านี้ก็คือปวดหัว แล้ว ปวดหัวเนี่ยรู้เลยว่าตัวเองเนี่ย น่าจะเป็น โรคนี้ก็คือโรค ไมเกรน เพราะอะไรเพราะว่า วันไหนที่อากาศร้อนๆหรือว่าเจอแสงจ้าๆเนี่ยคือปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยข้างเดียวเนี่ยแหละคืออาการหนึ่งของไมเกรนเนาะบางทีก็แบบปวดจนแบบอยากจะอ้วกคลื่นไส้อย่างเงี้ยใครเป็นบ้าง คือมันจะพบบ่อยถ้าคนทั่วไปที่ร่างกายแข็งแรงมีความสุขดีสดชื่นสดใสอะไม่เป็นหรอกแต่คนที่แบบเครียดมากจากงานอยากจะออกจากงานหรือว่าเครียดจากเรื่อง เรื่องครอบครัวเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก จะรู้ดีว่า ไมเกรนเนี่ย เหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนรักเลยพอมีปัญหาเครียดสะสมคือมาไวมากคือปวดหัวไม่ทราบสาเหตุเลยนี่ก็เป็นอาการหนึ่งของไมเกรนนะพูดมาซะเยอะเลย เขาแล้วงานวิจัยเนี่ยจะบอกว่าเขาพบว่า คนที่ร่างกายขาดแมกนีเซียมเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคไมเกรนกว่าคนที่ร่างกายไม่ขาดแมกนีเซียมนะ ถ้าหมอเฟิร์นรู้ จากแร่ธาตุชนิดเนี้ยตั้งแต่เรียนก็คือตอนนั้นเราเรียนเราก็เรียนแต่แบบรักษาคนไข้เป็นโรคนี้ต้องจ่ายยาแบบไหนต้องมีแผนการรักษายังไงเนาะซึ่ง ซึ่งเอาจริงๆ คุณหมอในโรงพยาบาลหรือว่าหมอตามคลินิกทั้งหลายเขาก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดละ แต่ การที่เราเรียนมาเราก็อาจจะมีกรอบที่ต้องจ่ายยาตัวนี้ตัวนั้นนะ หรือว่าต้องรักษาแบบนั้นแบบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครที่จะแนะนำเรื่อง อาหารเป็นหลักหรืออาหารเสริมเป็นหลักเนาะ แอนตี้ด้วยซ้ำอาหารเสริมอะเพราะว่าก็เข้าใจว่าเขาไม่ได้มีเวลามาอธิบายคนไข้ขนาดนั้น ดังนั้นหมอเฟิร์นก็เลยต้องออกมาทำออนไลน์แล้วอธิบายเพิ่มว่าจริงๆเราไม่ต้องไปพึ่งยาก็ได้นะ เราพึ่งอาหารรอบตัวก่อน เราไปพึ่งอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาติก่อน เพราะยาเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ บรรเทาหรือระงับอาการที่ปลายเหตุ โดยต้นเหตุไม่ได้ถูกแก้นะคุณ อ่ะ นี่คือจุดเจ็บหนึ่งของหมอเฟิร์นที่ออกมาทำตรงนี้ว่า คุณป้องกันก่อนที่จะไป รักษานะ เพราะถ้าเป็นแล้วนะมันรักษายาก แต่ถ้าคุณมีความรู้ก่อนที่คุณจะเป็นโรคต่างๆเนี่ย คุณชนะคนอื่นๆเยอะเลยนะ แล้วคุณก็จะแข็งแรง อายุยืน สดชื่นสดใส ไม่ต้องมา เป็นกังวลว่าจะป่วยจะไปเที่ยวไม่ได้ อย่างเงี้ย หมอเฟิร์นก็เลยออกมาทำตรงนี้เนาะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หมอเฟิร์นได้มาทำตรงนี้ เข้าเรื่องกลับมาไมเกรน เมื่อกี้บอกว่าคนที่แร่ธาตุแมกนีเซียมน้อยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคไมเกรนมากกว่าคนทั่วไป แล้วก็งานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกอีกว่า คนที่กินแมกนีเซียมเสริม สามารถช่วยรักษาหรือบรรเทา อาการของโรคไมเกรนได้ แต่ว่าในงานวิจัยเนี่ยเขาก็กินในขนาดที่สูงหน่อยเนาะ ก็คือ หนึ่ง กรัมต่อวัน ซึ่งขนาดที่ safe safe เลยนะ ก็คือ สี่ สี่ร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันเนาะ อันนี้เขาก็กิน ตั้ง หนึ่ง กรัม ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน ถึงจะได้ผลเนาะ อันนี้ก็บอกไว้ ซึ่งจริงๆคุณไม่ต้องไปกินถึง หนึ่ง กรัมก็ได้ คุณอาจจะกินอาหารเสริมสัก สี่ร้อย มิลลิกรัม แล้วคุณก็ไปกินจากอาหารเพิ่ม อย่างเงี้ย ก็ช่วยได้แล้ว ถ้าคุณมีความรู้ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องไปอัดอาหารเสริมอย่างเดียว หรือไปกินยาโดยยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบ ยาพารา คุณที่ฟังอยู่ตรงเนี้ย โชคดีมากๆนะ ตอนนั้นที่หมอเฟิร์นเป็นไมเกรนเนี่ย หมอเฟิร์นทำยังไง กินยาพารา กินยาแก้ปวดแก้อักเสบ ซึ่งเหมือนเป็นการใช้ยาโดยที่พร่ำเพรื่อพอสมควร ถ้าหมอเฟิร์นมีความรู้ในวันนี้ที่แมกนีเซียมเนี่ย ช่วยลดบรรเทาอาการไมเกรนได้ หมอเฟิร์นก็จะไปหากินอาหารหรือว่าอาหารเสริมที่ให้แมกนีเซียมกินเหมือนกันนะ คุณโชคดีมากเลย ใครฟังตรงนี้พิมพ์โชคดีมาหน่อย อ่ะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่หมอเฟิร์นไม่รู้มาก่อนแล้วมาแชร์คุณเนาะ และที่บอกว่ากิน แมกนีเซียมช่วยบรรเทาไมเกรน ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ช่วย บรรเทาได้ดีนะ เขาพบว่า ให้ผลไวและมีประสิทธิภาพกว่ายาทั่วไปที่คุณกินอีก หมอเฟิร์นรู้แบบนี้แล้วก็เรื่องนี้มันต้องเอามาบอก เอามาขยายให้คนที่เป็นไมเกรนหรือปวดหัวไม่ทราบสาเหตุเนี่ย รู้เยอะๆว่าคุณสามารถใช้แร่ธาตุตัวนี้ เป็นยาได้นะ แล้วแร่ธาตุตัวเนี้ยพบในอาหารเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกท้ายไลฟ์เนาะว่าพบในไหนบ้าง โดยที่คุณไม่ต้องไปกินพาราให้ตับทำงานหนัก ไม่ต้องไปกินยาเอนเซดยาแก้อักเสบทั้งหลาย มีประโยชน์มากๆอ่ะ ใครชอบแชร์ออกไปให้เพื่อนคุณรู้เยอะๆหน่อยเร็ว หรือพิมพ์ชอบมาก็ได้ให้กำลังใจหมอเฟิร์นเนาะ <laughs> พิมพ์ชอบมาก็ได้ อ่ะ ใครที่เป็นอยู่ ใครที่กำลังปวดหัวเป็นไมเกรนอยู่ คุณก็เริ่มจากกินอาหารที่ให้แมกนีเซียมสูงก็ได้ พวกธัญพืชถั่วเนี่ยพบเยอะมากๆ หรือผักใบเขียวก็พบแมกนีเซียมเยอะมากๆ ก็ช่วยบรรเทาได้ส่วนหนึ่งละ แล้วก็กินเสริมก็ได้ โอเค ข้อสุดท้าย วันนี้มาฝากสามข้อ แต่ชอบมากๆ จริงๆมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นบอกคร่าวๆเนาะ แต่วันนี้ขอขยี้สามข้อที่เอางานวิจัยมาโชว์เลย แล้วงานวิจัยใหญ่ทั้งนั้น ข้อสุดท้ายที่เอามาฝากก็คือข้อที่หกเนาะ หรือข้อที่สามของวันนี้ อ่ะ ใครในที่นี้มีปัญหาเรื่องการนอน นอนก็เร็วนะ แต่ตื่นมาเพลีย รู้สึกว่าหลับไม่สนิท หรือว่านอนหลับตาอยู่ตั้งนานเนี่ย ไม่หลับสักทีหมอเฟิร์น ใครมีปัญหา ในเรื่องนี้ พิมพ์บวกหนึ่งมาให้หน่อย เพราะหมอเฟิร์นก็เป็นคนนั้นมาก่อน กว่าจะแก้ในเรื่องนอนหลับได้เนี่ย โอ้โห ต้องหาวิธีเยอะแยะมากมาย ทั้งนั่งสมาธิ ทั้งฟัง คลื่นเสียง ทั้งหากิจกรรมให้ตัวเองทำ ปรับอาหาร ปรับพฤติกรรมหลายอย่าง จะบอกว่าคุณโชคดีมากที่ได้รู้จักแร่ธาตุแมกนีเซียมในวันนี้ เพราะว่าปกตินะ ที่เมืองนอกเนาะ เขาก็ใช้แร่ธาตุตัวนี้อยู่แล้ว เป็นการช่วยรักษาอินโซเมียก็คือโรคนอนไม่หลับ คือเขาใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยใช้ไหมนะ ก็คือเหมือนเป็นการใช้แร่ธาตุบำบัด หรือใช้จากธรรมชาติบำบัดเลย เพราะว่า แมกนีเซียมเนี่ยเขาพบว่าช่วยควบคุมสารสื่อประสาทหลายตัว ในร่างกายในสมองของเราได้ที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับของเราเนี่ยแหละ จากการทดสอบนะเขาพบว่า เมื่อให้ผู้สูงอายุเนาะก็พวกคนที่อายุหกสิบบวกบวกขึ้นไปเนาะหรือว่า นั่นแหละ <laughs> ผู้สูงอายุกินเสริมกินแมกนีเซียมเสริมเนี่ยช่วย ทำให้ เวลานอนเนี่ยหลับเร็วขึ้น ดังนั้นใครที่มีปัญหานอนหลับตานับแกะไปเป็นร้อยตัวแล้วไม่หลับเนี่ย บางทีคำตอบอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้นะคุณอาจจะขาดแม่แร่ธาตุชนิดนี้อยู่ก็ได้ อ่ะใครมีปัญหาเรื่องเนี่ยก็ลองไปหาอาหารที่ให้แมกนีเซียมเสริมกินดูหรือว่าถ้าไม่พอก็กินเสริมก็ได้เช่นกัน ส่วนประโยชน์ในข้ออื่นๆ เช่นไรบ้างอะเดี๋ยวหมอเฟิร์น recap ให้ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์แค่สามข้ออย่างที่หมอเฟิร์นบอกอย่างเมื่อกี้ก็บอกว่าช่วย ลดอาการอักเสบได้ สองคือช่วยป้องกัน อาการของโรคไมเกรนหรือคนที่ปวดหัวบ่อยๆเนี่ยข้อสามก็คือช่วยให้นอนหลับดีขึ้นหลับเร็วขึ้นหลับสนิทขึ้นเนาะส่วนข้ออื่นๆที่ แร่ธาตุตัวนี้ช่วยก็คือผู้หญิงอย่างเราเนาะที่ยังมีประจำเดือนอยู่ช่วงที่ก่อนประจำเดือนมาแน่นอนว่าทุกคนอาจจะมีอาการหงุดหงิดอ่อนเพลียมีอาการบวมปวดเมื่อยไม่ทราบสาเหตุหรือว่าปวดท้องก่อนมีประจำเดือนหรือช่วงที่ประจำประจำเดือนมาวันแรกๆเนาะ แร่ธาตุตัวนี้เขาพบว่าช่วยบรรเทาอาการก่อนมีประจำเดือนได้อ่ะเพียงแค่คุณทากินแมกนีเซียมสักสามวันก่อนมีประจำเดือนก็ช่วยได้เนาะหมอเฟิร์นข้อนี้หมอเฟิร์นลองละเพราะมีประจำประจำเดือนอยู่เนาะเรากำลังจะสามสิบเองก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยปกติบางทีถ้าหมอเฟิร์นปวดท้องเยอะๆเนี่ยก็ต้องกินยาแก้ปวด แต่พอได้กินแมกนีเซียมแล้วดูแลตัวเองมากขึ้นกินวิตามินซีเสริมอะไรเงี้ยก็ทำให้หมอเฟิร์นไม่ต้องกินยาแก้ปวดได้ใครที่ ปวดท้องอยู่แล้วไม่อยากกินยาก็ลองพิจารณาแร่ธาตุตัวนี้ดูแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดน้ำหวานเลิกน้ำตาลกินอาหาร healthy มากขึ้นแค่นี้ก็ทำให้คุณไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่ต้องมาร่างกายอักเสบเรื้อรังแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ข้อถัดไป ที่แร่ธาตุชนิดนี้ให้ประโยชน์ก็คือสำหรับใครก็ตาม ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนด้วยนะเพราะว่าเสี่ยงมากๆที่จะเป็นโรคนี้ก็คือโรคกระดูกพรุนหรือหกล้มแล้วกระดูกหักง่ายหรือ ผู้สูงอายุที่หกสิบปีบวกๆเนี่ยล้มนิดหน่อยก็ข้อมือเอาข้อมือยันข้อมือหักแหละหรือสะโพก ตรงบริเวณกระดูกบริเวณสะโพกหักแบบเนี้ย เขาพบว่าแมกนีเซียมเนี่ย ช่วยลด การที่คุณจะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือว่าความเสี่ยงที่กระดูกจะหักได้เพราะอะไรเพราะแมกนีเซียม ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนใหญ่แล้วสะสมอยู่ในกระดูกของคุณดังนั้นการที่คุณขาดแมกนีเซียมก็หมายความว่า จะทำให้กระดูกของคุณเนี่ย เสื่อมกว่าคนทั่วไปเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกหักง่ายกว่าคนทั่วไปผู้สูงอายุก็ควรมีแร่ธาตุชนิดนี้ติดบ้านหรือรับประทานอาหารที่ให้แมกนีเซียมสูงเป็นประจำเนาะจะได้ช่วยในเรื่องนี้ด้วยบำรุงกระดูกด้วย อ่ะ แล้วบางคนก็อาจจะสงสัยว่า เดี๋ยวหมอเฟิร์นเอานี้ออกก่อน ขึ้นอาหารให้เลยนะบางคนก็จะสงสัยว่า ต้องทานถ้า อาหารที่ให้แมกนีเซียมสูงมีอะไรบ้างเผื่อว่า ประจำวันไม่ค่อยได้กินเลยอาจจะต้องไปพิจารณาเป็นอาหารเสริมเนาะต้องทานขนาดเท่าไหร่เรามาดูก่อนว่า อาหารที่ให้แมกนีเซียมเสริมมีในไหนบ้าง ในผักใบเขียวทั่วไปอย่างที่หมอเฟิร์นที่หมอเฟิร์นบอกเลยก็คือผักใบเขียวพวกผักโขม มีแมกนีเซียมสูงอะโวคาโดอ่ะก็ให้แมกนีเซียมสูงละหรือถั่วต่างๆก็มีหรือพวกเมล็ด เมล็ดธัญพืชต่างๆเมล็ดฟักทองก็มีแมกนีเซียมสูง ปลาทะเลอย่างปลาทูน่าปลาแซลมอนก็มีแมกนีเซียมนะหรือข้าวที่เรากินทุกวันจากคุณกินข้าวขาวคุณเปลี่ยนมากินข้าวกล้องคุณได้แมกนีเซียมแล้วนะ อ่ะอย่าดูถูกข้าวของคนไทยเรานะได้แมกนีเซียมแล้วเนี่ยแค่เปลี่ยนและแถมไม่ใช่แค่แมกนีเซียมในข้าวกล้องคุณยังได้วิตามิน บี ต่างๆและได้ใยอาหารคนที่ท้องผูกกินข้าวกล้องก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ดีแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีคือประโยชน์มหาศาลให้เปลี่ยนดูเนาะใครที่กินข้าวขาวอยู่ ใน ไหนอีกอ่ะกล้วยก็มีผลไม้อ่ะมีเยอะแยะมากมายแต่ถ้าใครรู้ตัวละว่า ไม่น่าจะกินถึงแน่เลยกินอาหารเสริมได้ไหมหมอเฟิร์นก็ได้เช่นกันถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบกินอาหารเหล่านี้เนาะก็ไม่ว่ากันอย่างหมอเฟิร์นวันไหนไม่ได้กินก็กินเสริมแทนเหมือนกันขนาดที่แนะนำต่อวันถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ไม่ควรเกินสี่ร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อวันถ้าผู้หญิงก็ไม่ควรเกินสามร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อวันถ้าคุณจะกินเกินแนะนำให้อยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเผื่อใครจะกินเพื่อรักษาไมเกรนอย่างที่หมอเฟิร์นบอกว่ามันได้ผลในขนาดหนึ่งกรัมก็คือเยอะเหมือนกันก็ควรจะปรึกษาคุณหมอด้วยหรือบางคนอาจจะกินเพื่อรักษาอาการบางอย่างก็ได้อ่ะ ถ้าจะกินเยอะกว่านี้ให้มีคนดูแลควบคุม เสมอแต่ถ้าจะกินให้แบบปลอดภัยสบายใจก็ไม่ควรกินเกินที่หมอเฟิร์นบอกไปเนาะหรือใครจำไม่ได้ก็อ่านในหนังสือเล่มนี้ก็ได้ถ้าใครจำไม่ได้เพราะหนังสือเล่มนี้เปิดอ่านได้ตลอดเวลาแล้วก็มีบอกหมดเลยว่าผู้ชายควรกินขนาดเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยผู้หญิงเท่าไหร่กินในอาหารไหนมีหมดเลยแล้วไม่ได้มีแค่แมกนีเซียมมี วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ยี่สิบกว่าชนิดในนี้แล้วก็ยังมีแถม เคล็ดลับการชะลอวัยแล้วก็การช่วยรักษาโรค ร้ายยอดฮิตในประเทศไทยพวกเบาหวานความดันไขมันโรคเกาต์ อะไรโรคหัวใจ เยอะแยะมากยี่สิบกว่าโรคอะอยู่ในเนี้ยก็ถ้า ซี เอฟ ตอนนี้ยังได้ราคาพิเศษอยู่สนใจก็พิมพ์ว่าหนังสือได้เลยราคาเต็ม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใคร ซี เอฟ จากในไลฟ์คือได้ราคาดีกว่าที่บอกไปแน่นอนพิมพ์ว่า ซี เอฟ หนังสือเนาะอย่างอาหารหรือ หรือเก็บไว้ก็ได้เนี่ยปกสวยมากข้างหลังก็เป็นรูปหมอเฟิร์นเองน่ารักไหมน่ารักมากเลย <laughs> ชื่นชมหนังสือตัวเองอยู่หนังสือเล่มแรกของหมอเฟิร์นเลยนะ อ่ะ สุดท้ายถ้าวันนี้ไม่มีคำถามใดๆนะเราก็จะมาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะหาข้อมูลสุขภาพเจ๋งๆเนาะที่ช่วยชะลอวัยช่วยให้คุณหน้าเด็กลงแล้วก็สุขภาพดีขึ้นอายุยืนมากขึ้นเอามาบอกคุณกันไว้ก่อนที่จะได้กินยาเป็นอาหารวันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นในทุกวัน แฮปปี้ แล้วก็หน้าเด็กลงเด็กลงไปด้วยกัน รักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่มาฟังไลฟ์สดๆ แล้วก็มาพูดคุยกันแบบนี้ มาฟังย้อนหลังก็รักทุกคนเห็นทุกคอมเมนต์ บอกเลย อาจจะไม่ได้ตอบทุกคน แต่ว่าเห็นทุกๆ